อยู่บ้านของคุณอรฤทัยหน่อยนะฮะเอาภาพที่เกิดเหตุขึ้นมาก่อนเพราะประเด็นคือบ้านของเขาเนี่ยตอนที่มีการแจ้งคุณอรฤทัยเนี่ยเห็นบอกอยู่กับคุณแม่ซึ่งป่วยติดเตียงและมีการประสานคุณอรฤทัยเนี่ยแกหายใจไม่ออกแต่เห็นบอกว่าพิกัดที่แจ้งที่อยู่มันพิกัดคลาดเคลื่อนกว่าเจ้าหน้าที่จะมาเนี่ยซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ผิดนะฮะ เจ้าตัวตายแล้ว คุณผู้ชมเห็นหน้าบ้านตอนหิ้วศพออกมาไหมเพลย์ภาพกลับไปใหม่ตอนเอาศพออกมาจากบ้าน ตอนแรกเนี่ยผู้สื่อข่าวไปเนี่ยตกใจมากนะฮะด้วยความเคารพผมไม่ได้ไปว่าเขานะมันเหมือนกับกองขยะเต็มบ้านเลยอะ เดี๋ยวลองดูภาพสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ตอนเอาออกมานี่ เจ้าหน้าที่เนี่ยแทบจะหาร่างไม่เจอเลยเพราะมีแต่กองขยะซึ่งเขาเก็บเอาไว้ คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมพอคนสูงอายุเนี่ยแล้วมีอาการทางเขาเรียกอะไรทางจิตใจเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการชอบเก็บของแล้วเขาเก็บเหมือนกองขยะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเคยออกข่าวมาแล้วแล้วสุดท้ายบ้านหลังนี้เนี่ยก็เงียบไปจนกระทั่งวันนี้มีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ว่าเขาหายใจไม่ออกเดี๋ยวมันจะมีแชทตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นแชทแจ้งว่าหายใจไม่ออกด้วยเอาขึ้นมาคู่ขนานกันสักนิดหนึ่ง นี่ฮะแล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปน้องชายเขาเนี่ยร้องไห้เลยเห็นบอกตอนที่ไปเจอน้องชายร้องไห้มีภาพนี้ด้วยแล้วเป็นยังไงเรื่องราว
ก็เนี่ยฮะเบื้องต้นเองแชทเนี่ยแหละเขาทักหาคุณพงศักดิ์นี่แหละฮะบอกว่าตัวเขาเองหายใจไม่ออก แล้วก็เป็นแชทสุดท้าย แล้วเหมือนมีการพยายามจะโทรศัพท์พูดคุยกัน แต่ก็ไม่ได้คุยกันหลังจากนั้นพอมาถึงที่บ้านปุ๊บเนี่ย
นี่
จังหวะที่ไปถึงก็คือพบว่าเสียชีวิตแล้ว
ด้วยความเคารพคุณผู้ชมเห็นบ้านใช่ไหมฮะหลายคนก็ตกใจกู้ภัยก็บอกโอ้ทำไมบ้านของคุณป้าเนี่ยมันเก็บของอะไรกันเนี่ยแบบชนิดที่ว่าเข้าแทบไม่ได้เลยแล้วประเด็นก็คือเห็นบอกว่าแจ้งเลขที่บ้านผิดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือคุณสุมารีเล่าให้ฟังว่าคนตายเนี่ยแจ้งด้วยตนเองบอกเลขที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งแจ้งเลขที่บ้านผิดเป็น/139 44/139 ทั้งที่บ้านเขาต้องเป็น 40/139 เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปบ้าน 40 ไม่ได้มา 44 สุดท้ายพอไป 40 ไม่เจอก็เลยตามมาที่ 44 ก็เลยเสียชีวิตตอนกู้ภัยไปถึงก็ตกใจบอกแล้วทำไมบ้านป้าเหมือนเก็บของทะลักออกมาล้นขนาดนี้ป้ามีพฤติกรรมก็คือเห็นบอกชอบเก็บขยะมาไว้ที่บ้านโดยไม่มีการเอาไปขายด้วยนะฮะก่อนหน้านี้หน่วยงานท้องถิ่นเคยจะเอาขยะที่บ้านไปขายป้าไปแจ้งความเรื่องบุกรุก คนก็เลยจนปัญญาก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายวันนี้ป้าแจ้งบ้านผิดคุณป้าท่านก็เลยเสียชีวิตล่าสุดเอาเปิดภาพจากกล้องใหญ่เลยผู้สื่อข่าวส่วนกลางของเราลองไปติดตามเรื่องนี้ก็คือน้องแบงค์ณภัทรโดยวันนี้ไหนขอดูภาพสภาพจริงๆหน่อย ทันทีที่เราไปถึงที่หน้าบ้านนี่ฮะวันนี้ฝนตกและถ้าเทียบกับตอนกลางวันเอาขึ้นมาคู่กัน จนถึงที่คุณป้าท่านเสียชีวิตไปแล้วปรากฏว่าของก็คือขยะมันมีทั้งตู้เสื้อผ้าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเศษขยะกระป๋องถุงขยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะทันทีที่เราไปถึงหน้าประตูปรากฏว่าส่วนใหญ่ของที่กองจะเป็นพวกเสื้อผ้าสูงประมาณสัก2 เมตรแล้วก็ในบ้านข้าวของเนี่ยล้นจนกระทั่งติดหลังคาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าการจะเข้าบ้านเข้าไม่ได้นี่อันนี้ทางน้องใช่ไหมให้ผู้สื่อข่าวนี่ฮะ ให้ทางด้านแบงค์ณภัทรลองเข้าไปดูมันก็ต้องฝ่ากองที่คุณป้าแกเก็บเอาไว้ โอ้ แล้วป้านอนตรงไหนอะเนี่ย นี่เปิดเสียงแบงค์ด้วยดิเปิดเสียงแบงค์หน่อยนักข่าวเนี่ยไม่เป็นไรเปิดเสียงขึ้นมา โอ้ยตายแล้วแล้วป้าอยู่ยังไง คือคุณผู้ชมฮะคือป้าเนี่ยเกิดอาการแน่นหน้าอกแล้ววันนี้เราเองต้องขอบคุณทางญาติๆเขาให้เราเข้าไปดูว่าอาการที่ป้าแน่นหน้าอกมันจะเกี่ยวกับของที่ป้าต้องสูดดมไหมอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกขี้นกขี้แมว เอาในบ้านก่อนนะทีมงานเปิดในบ้านขึ้นมาก่อน แล้วป้าไปเก็บขยะจากไหนมาก็ไม่รู้ฮะ
นี่เปิดเสียงให้ยายด้วย
นี่ โอ้ยป้านอนเนี่ยมันนอนไม่ได้อะแสดงว่าที่ผ่านมาป้าก็นอนซุกบนกองขยะ นี่ฮะเละอย่างนี้เลยเราได้คุยกับคุณย่าสุซึ่งเป็นแม่ของคนตายเห็นบอกว่าระหว่างลูกสาวกำลังรอกู้ชีพหมดสติโต้ตอบไม่ได้ตัวเองพยายามจะสะกิดลูกสาวสุดท้ายแกเสียชีวิตเห็นบอกอยู่กับลูกสาว2 คนเหรอไอ้
ใช่อยู่กันแค่2 คนนะก็คือปกติตัวของลูกสาวที่เสียชีวิตไปจะเป็นคนดูแลคอยรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าสามีก็คือเสียชีวิตไปแล้วส่วนอาการป่วยของเขาเนี่ยก็คือของลูกสาวก็ทราบเพราะก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้ยตายแล้วป้า ต้องบอกว่าคุณป้าเองเป็นแม่ของคนตายแกติดเตียงด้วยนะฮะแล้วคุณผู้ชมดูขยะล้อมรอบคุณยายดิแล้วบอกยายแล้วยายจะเอายังไงยายอยู่ตัวคนเดียวยายบอกว่าขยะตอนนี้เดี๋ยวจะให้เขาเก็บออกไปทั้งหมดเพราะตัวเองก็ออกไปไม่ได้เคยมีคนเตือนแล้วแต่ลูกสาวไม่ฟังฟังเสียงคุณยายเนี่ยฮะ
อยู่ตรงเนี้ย
อืม
ยายก็นอนตรงเนี้ย ยายก็ เรียกแกแกก็ไม่ตื่นเรียกแล้ว
แต่แกไม่รู้สึกตัว
ค่ะ
วินาทีสุดท้ายตอนนั้นที่แกคุยเนี่ยคุยยังไงบ้างอ่ะแกบอกว่าไงยาย
หายใจไม่ออก
อืม
บอกหายใจไม่ออกอย่างนั้น เราเรียกรถดีกว่าเรียกรถเข้ามารับ
อืมเราเป็นคนบอกลูกว่าเรียกรถมารับดีกว่า อ่า
เพราะเขาเดินไม่ไหวอ่ะ
อืม
ฉันก็ไม่มีแรงดูเหี่ยวไปหมดเลยอ่ะ
อืมลักษณะที่แบบ
ครับและล่าสุดวันนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวช่อง8นะฮะได้ประสานเจ้าหน้าที่พม.นะฮะเพื่อจะให้ช่วยเหลือคุณยายเดี๋ยวก่อนนะแล้วตอนไปเอาศพออกมาก็รู้อยู่แล้วนี่แม่เขาป่วยติดเตียง แล้วยายอยู่กับใครอ่ะแสดงว่ามีน้องอีกคนนึงถูกไหม
คนเมื่อกี้เนี้ยคือเป็นนับถือกันเป็นน้องไม่ใช่ญาติแท้ๆฮะใช่ฮะที่บอกว่าแชทไลน์คุยกัน
เอาเหรอ เนี่ยและตอนที่แบงค์นั่งนี่คือศพคนตายนะฮะที่นั่งหายใจไม่ออกแล้วอยู่บนกองขยะ
บนโซฟาอันเนี้ย
แล้วแม่อ้าวตายแล้วแล้วยายจะอยู่ยังไงฮะคืนนี้ลูกเพิ่งตายไปเมื่อตอนช่วงบ่ายใช่ไหม
ใช่
นี่แล้วตอนเราไปเจอเนี่ยเหลือยายนั่งอยู่คนเดียวฮะกับกองขยะในบ้าน แบงค์เลยประสานทางพม.บอกเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเพราะเหลือตัวคนเดียวคุณยายจะลุกไปไหนก็ไม่ได้ไม่มีข้าวกินนะฮะเห็นไอ้พวกเศษคงเศษไข่ที่เละอยู่รอบตัวยายใช่ไหมฮะ คือเหมือนลูกสาวก็คงป่วยแหละแต่วันนี้แกตายไปแล้วกินอะไรเสร็จแกก็โยนทิ้งตรงนั้นเลย โอ้นี่ฮะ